โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะทำการสรุปเควสชื่อเสียงของเมือง Fontaine ซึ่งมันก็จะเป็นเควสที่มีชื่อว่าบันทึกการผจญภัยของหินประหลาดโดยเงื่อนไขในเควสนี้นั้นเราจะต้องสำเร็จเควสสีแห่งโบราณกาลหรือเควสเรื่องราวของซีมัวนั่นเองที่ผมเคยทำไว้โดยเรื่องราวในเควสนี้นั้นจะมีต่อหลายวันซึ่งจะเป็นส่วนที่คนหลายคนนั้นพลาดไปก็เป็นว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจุดรับเควสนั้นจะอยู่ตรงไหนพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยโดยเรานั้นจะต้องวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปจุดนี้ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย
急がなくてもいいのよ。
โดยเมื่อเรามาเจอตัวของเมลูซีนพูก้าเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าตัวของเธอนั้นจะทำของประจำตัวหายซึ่งน่าจะหล่นหายตอนที่ถูกลิฟฮาวเข้าโจมตีนั่นเองก็ในเควสเสียงโบราณกาลนั่นแหละซึ่งตัวของเราก็ช่วยผู้กล้าตามหาของประจำตัวกัน
ตามหาซิของประจำตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
急がなくてもいいのよ。
นู่นสินะ ชื่อว่า ต้องสู้กับบอลอีกแล้ว ไป
ซึ่งเมื่อเรามาถึงจุดที่เกมกำหนดเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่ามันจะมีมอนให้เราต่อสู้ด้วยนะก่อนจะเก็บของโดยหลังจากที่เราจัดการกับมอนเสร็จแล้วก็เก็บของประจำตัวของผู้กล้ากลับไปซึ่งบริเวณรอบๆนั้นก็มีแร่หินประหลาดอยู่ด้วยซึ่งก็อาจจะเป็นแร่หินที่ตัวของผู้กล้ามาเก็บในคราวที่แล้วนั่นเองซึ่งก็เป็นว่าเอาติดมือมาด้วยละกันซึ่งเราก็กลับไปหาผู้กล้าที่หมู่บ้านกันเลย โดยตัวของผู้กล้านั้นจะอยู่ตรงบริเวณหมู่บ้านด้านล่างซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็สามารถลงมาตามนี้ได้เลย
ก้า ก้า ชิว เปียง แดสไปหนึ่งทีผู้กล้าอยู่ไหน ผู้กล้า สวัสดีผู้กล้า
ซึ่งเมื่อเรานำของประจำตัวของผู้กล้านั้นกลับมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะสอบถามผู้กล้าเกี่ยวกับหินที่เราเจอซึ่งตัวของผู้กล้านั้นก็บอกว่านี่เป็นเพียงแค่หินธรรมดาเท่านั้นซึ่งมันก็สามารถเห็นได้ทั่วๆไปตามบริเวณพื้นที่แถวนี้ซึ่งถึงแม้พื้นที่ตรงบริเวณนี้จะไม่มีค่าเท่าไหร่ตัวเราก็จะลองนำหินนี้ไปสอบถามในเมืองดูเผื่อมันจะขายได้นะซึ่งว่ากันแล้วเราก็เข้าเมือง Fontaine กันเลยดีกว่า โดยเมื่อเราเข้าเมืองมาเสร็จเราก็ไปร้านอัญมณีกันเลยซึ่งเป็นร้านขายอัญมณีของซีชิลซึ่งเมื่อเราลองสอบถามให้เขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนั้นดูเหมือนว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแร่นี้คือแร่อะไรซึ่งก็ดูจากสีแร่นั้นเหมือนจะเป็นแร่หายากเลยซึ่งตัวของเขานั้นก็จะขอรับซื้อไว้เพื่อนำไปลองไปทำเป็นเครื่องประดับซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะต้องการแร่ชนิดนี้มากกว่านี้ซึ่งถ้ามีมากกว่านี้นั้นตัวของเขานั้นก็จะยินดีซื้อเลยโดยตัวของเรานั้นก็จะต้องออกไปตามหาแร่ชนิดนี้เพิ่มกัน โดยการออกตามหาแร่ชนิดนี้นั้นเราจะต้องไปสอบถามตัวของผู้กล้าว่าแร่เหล่านี้นั้นมันอยู่ตรงบริเวณไหนเพื่อที่เรานั้นจะไปขุดแร่เหล่านั้นเอาไปขายด้านนอกเพราะดูเหมือนว่าแร่ชนิดนี้นั้นจะมีราคาในสายตามนุษย์ซึ่งเมื่อเราได้ข้อมูลตำแหน่งของแร่เรียบร้อยแล้วเราก็เราก็ออกไปตามหาแร่กันเลย โดยเมื่อเรามาถึงบริเวณจุดที่กำหนดเรียบร้อยแล้วนั้นดูเหมือนว่าวิธีการขุดแร่เรานั้นจะต้องตีเสาปีซึมไปยังแร่เหล่านั้นเพื่อเป็นการขุดแร่ออกมานั่นเองซึ่งก็สามารถทำได้ตามนี้เลย
อยู่ข้างบนน่ะ เที่ยง เที่ยง โดนอยู่นี่ไง พุทพุท โหยังเยอะเลย ปึ๊บ ก็ เที่ยง พุท
ซึ่งเมื่อตัวของเราขุดแร่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั้นตัวของเรานั้นก็นำแร่ที่เราได้มากลับไปให้ตัวของเซอร์ชิลเพื่อให้ตัวของเขานั้นนำไปแปรรูปกลายเป็นเครื่องประดับ
ปั๊บโอเค สามสิบก้อนเลย
ซึ่งเมื่อเรามอบแร่ให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นการเสร็จสิ้นใน quest บันทึกการผจญภัยของหินประหลาดแต่มันก็เป็นเพียงแค่การเสร็จ quest ในวันแรกเท่านั้นเพราะว่าตัวของเรานั้นยังจะต้องรออีกวันหนึ่งรอให้เขานั้นทำเครื่องประดับออกมาสักก่อนซึ่งก็เป็นว่าเรานั้นจะต้องรอหนึ่งวันในเกม reset ก็คือการรีเกมตอนตีสามนั่นเองแล้วค่อยมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง โดยเมื่อเราผ่านมาวันหนึ่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมาตัวของเขาตัวของเขานั้นก็จะบอกว่าแร่ที่เรานำมานั้นมันแข็งเกินไปและไม่เหมาะสมจะนำมาทำเป็นเครื่องประดับแต่ตัวของแร่นั้นมันก็ไม่ใช่ไร้ประโยชน์ซะทีเดียวดูเหมือนว่าแร่นี้นั้นจะไปเข้าตาช่างทำนาฬิกาซึ่งความแข็งแรงและคงทนของมันนั้นเหมาะที่จะนำมาทำเป็นแกนกลางของนาฬิกาซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราต้องใช้แร่จำนวนมากซึ่งเราก็แนะนำให้ตัวของคุณซีชิวนั้นติดต่อกับผู้กล้าโดยตรงเพื่อเป็นการเจรจาทางด้านธุรกิจในการหาแร่ซึ่งก็ดูเหมือนว่าข้อตกลงนั้นจะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นการร่วมมือระหว่างผู้กล้าและคุณซีชิวซึ่งในตอนนี้ตัวของคุณซีชิวนั้นมันจะมีนาฬิการุ่นทดลองอยู่ด้วยหนึ่งอันพอดีจึงอยากจะขอให้ตัวของเรานั้นนำไปให้ตัวของผู้กล้านั่นเองซึ่งเราก็กลับไปหาผู้กล้าที่หมู่บ้านกันเลยดีกว่า โดยเมื่อเรานำนาฬิกากลับมาให้ตัวของผู้กล้าที่หมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนั้นมันก็จะเป็นการจบ quest นี้เลยซึ่งมันก็จะได้รับความสำเร็จด้วยในส่วนนี้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นความสำเร็จที่หลายคนนั้นอาจจะพลาดไปนั่นเองเพราะ quest จริงๆใน เควสชื่อเสียงนั้นมันจบมาตั้งแต่วันแรกแล้วซึ่งก็มันมีสองวันนะนะอย่าลืมมาทำวันที่สองด้วยล่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน quest มันก็จะประมาณนี้แหละสั้นๆไว้มีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมนั้นผมก็จะมาต่อให้นั่นเองเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า